เอาละครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วแล้วนะ ก็อันนี้นะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะพอกปูนในจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดด้านหลัง ก็นี่นี่ สำคัญมาก พอกปูนให้ ให้เยอะเข้าไว้ไม่เป็นไรครับ หลังเราหลังจากเราวางปุ๊บเราใช้ระดับน้ำวัดปะมาดูกัน ผมจะเริ่มวางเทปูนแล้ว ผสมปูนได้แล้ว เอานี้ยัดไปก่อน ไม่ต้องก็ได้ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบนะ ดูจากจุดเก่าครับ นี่ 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 โป๊ะไปก่อนเลย โป๊ะอีก โป๊ะ โป๊ะ ถึง ถึง ก็นี่ อันนี้ตุ่ม อันนี้ตุ่ม แล้วตรงไหนที่ มันไม่ดีก็เสริมมันไป อย่างเงี้ยครับ เสริมไป ได้เสมอ เดี๋ยวเสียออกก่อนนะ ผสมปูนเยอะไว้ก่อนนะครับ เหลือไม่เป็นไรไว้ยาห้องน้ำได้ ไหนไม่ดีเราก็ซ่อมแซมให้มันดี ทีหลังจะได้ไม่ต้องมาแก้ใหม่ น้ำเยอะไปหน่อย ค่อยๆโพกไปครับ ทำงานปูนต้องใจเย็นๆ ต้องเข้าใจช่างนะ บางครั้งช่างทำงานปูนที่เขา ที่เขาทำไปดูดบุหรี่ไป <laughs> เขารอปูนเซ็ตตัว อย่าไปเร่งเขาครับ ใจเขาใจเรา แต่บางคนอู้ก็มี <laughs> เราต้องดู เราต้องคุมช่างให้เป็น งานปูนใจ ร้อนไม่ได้ อ่ะได้แล้วก็โพกปูน พอกปูนตามแนวเก่าเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแปะอีกทีไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพวกพอกปูนตามแนวเก่าก่อน ผมก็มือสมัครเล่นเหมือนกันไม่ต้องห่วงครับ มือสมัครเล่นทำบางอย่างมันอาจจะดูขัดหูขัดตาไปบ้าง แต่ก็นะ เอาตัวรอดได้ <laughs> นะฮะวางตามแนวเก่าเลย นะวางตามแนวเก่าเนี่ย ขนาดผสมปูนเยอะแล้วเนี่ยยังไม่พอเลย ขอน้ำอีกหน่อย การผสมปูนมันก็มีสูตรของเขานะแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันส่วนมากผมจะใช้ปูนเค็มซะมากกว่า งานปูนเป็นงานละเอียดครับ ช่างปูนย้ำย้ำอีกที ช่างปูนดีๆอ่ะมันก็มีครับ แต่ช่างปูนแย่ๆมันก็เยอะนะ ที่ทำเองเนี่ยไม่ใช่ขี้เหนียวนะ แต่อยากทำเองเพื่ออะไรอย่างแรกก็คือเราจะรู้ ว่ามันทำยังไงมายังไง เรามีปัญหาได้แก้ไขเองได้ เพราะถ้าเกิดทำเองเนี่ยไม่จ้างเขาเนี่ย โถเดียวช่างปูนไอ้ช่างถอดโถถอดส้วมตันอ่ะหายาก นอกจากสนิทกันจริงๆก็ถึงจะมาให้ ทำเองก็ได้ไม่ยากครับ เดี๋ยวค่อยเพาะพอกทีทีหลังอันนี้วางเป็นแนวก่อน ต่อไปก็จะดูเรื่องระดับน้ำอ่ะเอาโถมาใส่แล้วนะ ตอนใส่โถ ต้องดูด้วยนะครับ ว่า ท่อมันตรงกันหรือเปล่า ไม่ยากครับแง้มดู <laughs> ต้องส่องดู ไปอีกหน่อย อืม ผมส่องดูก่อนแป๊บหนึ่ง อี ก็ถอยหลังอีกหน่อย อืม เอ๊ะ ตามแนวเก่า ช่างคนก่อนทำไว้ไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> ไม่ตรงตามแนวเก่าเลย ขยับน้อย ช่างคนก่อน <laughs> ทำไว้มันไม่ตรงตามแนวเก่าครับ โอเคได้แล้วตามแนวเก่า อ่ะแนวใหม่แล้ว ผมขยับเข้าไปหน่อย ก่อนหน้านี้มันไม่ตรงรูมันเลยเป็นขี้ออกมาข้างนอก แล้วก็ระดับน้ำ สำคัญมาก ดูนี่ฮะ ระดับน้ำนี่สำคัญมาก